สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เวลาที่เราดูคลิปของครูนะครับ พยายามดูให้จบนะครับ อย่าเพิ่งกออย่าเพิ่งเร่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่นักเรียนทำงานทุกคนเนี่ย บางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ ดูคลิปแล้วก็ศึกษาจากคลิปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปทำงานนะครับ ที่ท้ายคลิปมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วทุกคนจะได้ทำได้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ อย่ามั่วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูแล้วนะครับ กดถูกใจนะครับ ด้านล่าง กด subscribe กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับ เออ นะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับ ไปแล้ว นะครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับ ซึ่ง มันก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับนักเรียนเนาะ ไปดูกันนะครับ ก็นักเรียนดูองค์ประกอบของดนตรีไทยก่อนเลยนะครับสำคัญเลย เนาะนักเรียนครูจะมีหน้ามาให้นะครับ เห็นไหมเห็นหน้าไหม ถ้าได้เห็นหน้านักเรียนเปิดหนังสือดูตามได้ก็ได้ครับ นะเผื่อบางคน ไม่เข้าใจนะครับ ก็ยังไงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ อ่ะนักเรียนดูองค์ประกอบดนตรีไทยนะครับ มันสำคัญมากไหมสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้ดนตรีไทยนั้นน่ะ หรือดนตรีต่างๆเนี่ยไพเราะนะครับ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป มันก็ทำให้ดนตรีเนี่ยไม่ไพเราะ เนาะ อันแรกเลยนักเรียนคือเสียงดนตรี นะครับ เสียงดนตรีคือสิ่งที่นะครับ หรือเสียงที่มนุษย์เนี่ย ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ โดยนำเสียงต่างๆเนี่ยนะครับมานะครับ จัดระบบให้ได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็กลมกลืนกัน นะครับ ในวงดนตรีเนาะ ส่วนต่อมาคือทำนอง ทำนองก็คือเสียงสูง เสียงต่ำ นะครับ เสียงที่สั้น เสียงยาว เสียงทุ้ม เสียงแหลมเนี่ยต่างๆนะครับ ของดนตรีเนี่ย หรือบทเพลงเนี่ยเรียน ทำนองพวกนี้ครับมาร้อยเรียงกันนะครับ ให้เกิดเป็นบทเพลง เนาะ ต่อมา ส่วนที่สาม คือจังหวะนะครับ จังหวะเนี่ยคือการเคลื่อนไหวนะครับที่สม่ำเสมอนะครับ ก็คืออาจจะกำหนดนะครับ ความเร็วความช้าเอาไว้ใช่ไหม เนาะก็คือเพลงเนี่ยก็คือจะมีเพลงเพลงช้าเพลงเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ ว่าจะให้เพลงนั้นเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว นะครับ ก็ประมาณนี้ต่อมาส่วนที่สี่ส่วนสุดท้ายนะครับขององค์ประกอบ ก็คือการประสานเสียง นะครับ ก็คือการประสานเสียงเนี่ย จะประสานได้ทั้งสองแบบ ก็คือเสียงร้องและก็เสียงเครื่องดนตรีนะครับได้เหมือนกัน ก็คือเป็นการที่มนุษย์เนี่ยนะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปหรือว่าเครื่องดนตรีเนี่ยตั้งแต่สองเครื่องขึ้นไป นะครับมาเล่นด้วยกันนะครับแต่ว่าระดับเสียงเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ก็คือเล่นออกมาพร้อมกันใช่ไหมพอเล่นออกมาพร้อมกันปุ๊บนะครับแต่ละเสียงเนี่ยมันต้องกลมกลืนกันนะครับก็คือมีแบบแผนของเขาอยู่เนาะ ถ้านักเรียนเล่นไม่ตรงกันเป็นไงมันก็จะเพี้ยนนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นตรงกันให้มันอยู่ในคีย์ที่มันประสานกันได้เนี่ย มันก็จะไปได้นะครับแล้วก็เพราะนะครับเพลงนั้นก็จะเพราะ เนาะ นะครับแล้วก็หลักการนะครับประสานเสียงก็คือ อย่างที่บอกเลยคือมีตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งคือนักเรียนนะครับตอนเช้าใช่ไหม เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรามาโรงเรียนปกติเนี่ย นะครับก็มีการเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าทุกวันใช่ไหมครับนักเรียนทุกคนก็ร่วมกันร้องเพลงชาติหน้าเสาธง อย่างนั้นนักเรียนคิดว่ามันเป็นการร้องเพลงประสานเสียงไหม นะ อ่านะครับครูจะบอกให้ก็คือแบบแบบนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าการร้องประสานเสียงนะครับแบบนั้นเขาเรียกว่าการร้องเพลงแบบหมู่นะครับก็คือทุกคนเนี่ยร้องพร้อมกัน นะครับก็ร้องตามเพลงไปใช่ไหมแต่ถ้าร้องประสานเสียงก็คือ นักเรียนแต่ละห้องยกตัวอย่างเช่นม หนึ่ง มีทั้งหมดสี่ห้อง ครูก็แบ่งเสียงออกมาเป็นสี่เสียง แต่ละห้องก็ร้องคนละคนละเสียงกัน แล้วมาร้องรวมกันเนี่ยจนเกิดเป็นเสียงประสานประมาณนั้นนะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวข้ามไป นะครับมาต่อมาเป็นหน้าที่สิบ นะก็คือยกตัวอย่างนะครูจะพูดแบบสรุปสรุปคร่าวๆให้นักเรียนฟังนะครับ นะอ่ะทีนี้เรียนคือระบบเสียงนะครับและทำนองของดนตรีไทยนะครับนักเรียนจำไว้เลยอันนี้นะครับอาจจะมีออกสอบนะ ก็คือดนตรีไทยนักเรียนจำไว้ว่า มันจะมีนะครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเสียง นะครับ ก็เหมือนกับดนตรีสากลนะแต่แตกต่างกับสากลตรงที่ว่า ของดนตรีไทยเนี่ยความห่างของช่วงเสียงเนี่ยมันจะห่างกันหนึ่งเสียงเต็ม ทุกเสียงเลยนะครับแต่ว่าของสากลเนี่ยมันจะมีการห่างกันครึ่งเสียง นะครับอย่างดนตรีไทยก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับแต่ของสากลเนี่ย มันจะมีโด นะครับโด sharp เรอะไรประมาณนี้มันจะห่างกันครึ่งเสียงนิดนึง นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างริมริมของคีย์บอร์ดนั่นเห็นไหมมันมีทั้งสีขาวทั้งสีดำใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะ คือสีดำเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันห่างกันครึ่งเสียงนะ นะครับมันมีครึ่งเสียงตรงกลาง แต่ถ้าเป็นระนาดนักเรียนคล้ายๆกันระนาดเนี่ย เขาจะไม่มีตัวสีดำบอกใช่ไหมว่ามันต่างกันครึ่งเสียง อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะต่อมานะครับนักเรียนทำนองของดนตรีไทยนะครับ ทำนองของดนตรีไทยเนี่ยนักเรียนดูก่อนนะครับ ทำนองก็คือเสียงนะครับลักษณะต่างๆนะครับเช่นเสียงสูงเสียงต่ำเสียงสั้นเสียงยาวเสียงแหลมเสียงอะไรประมาณนี้ นะครับก็คือ ที่นะครับผู้พันเนี่ย นำมาเขียนนะครับให้มันต่อเนื่องกันผสมผสานกันอย่างกลมกลืน นะครับแล้วก็นะครับอย่างหนึ่งคือทำนองเพลงไทยนักเรียน นะครับทำนอง นะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับทำนองร้อง นะครับ อ่ะทำนองร้องนะครับก็คือนะครับ การร้องนะครับที่ประพันธ์ขึ้น สำหรับผู้ขับร้องนะครับประมาณนั้น เนาะอันนี้เอาแบบยกตัวอย่างแบบสั้นๆนะครับต่อมา อ่ะตรงนี้ครูลืมเปลี่ยนนะครับขอโทษทีมันเป็นทำนองของการบรรเลง นะครับคือทางเครื่องนักเรียน นะครับทำนองที่ผู้พันเนี่ยนะครับประพันธ์ขึ้นสำหรับเครื่องดนตรี ประมาณนั้นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ลืมแก้เป็นทำนองเครื่องนะครับ เนาะ ต่อมานักเรียนลักษณะของเพลงไทยนะครับหน้าที่สิบสองแล้วนะครับลักษณะของเพลงไทยเนี่ยจะมีอยู่ห้า ห้าลักษณะนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบฝึกหัดนะครับท้ายคลิป อันนี้นักเรียนก็จำไว้แค่วรรคท่อนจับ ประมาณนั้นแล้วก็ตัวเพลง นะครับประมาณนี้นักเรียน อ่ะข้ามไปเลยเนาะ นักเรียนก็ไปดูตามในหนังสือได้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาเพลงไทยนักเรียนนะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภท นะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก่อนเพลงไทยแบบขับร้องก่อนเพลงขับร้องก่อนก็คือ เพลงเถานักเรียนส่วนที่หนึ่งเพลงเถานะครับ เพลงเถาก็คือเพลงเพลงเดียวเนี่ยนะครับที่บรรเลงนะครับหรือขับร้องติดต่อกันนะครับโดยมีจังหวะที่มัน ลดหลั่นลดหลั่นกันนะครับ ตั้งแต่ช้าปานกลางแล้วก็เร็วก็คือในเพลงนั้นน่ะจะมีจังหวะที่ช้าปานกลางแล้วก็เร็วในบทเพลงเดียว ต่อมาเพลงตับนะครับเพลงตับก็คือเพลงหลายๆเพลงนะครับที่นำมาบรรเลงหรือขับร้องต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือแบ่งย่อยออกได้เป็นสองประเภทนะครับคือเพลงตับที่นำมาบรรเลงนะครับหรือขับร้องต่อเนื่องกันและก็เพลงตับที่นะครับนำมาบรรเลงหรือขับร้องต่อเนื่องกันโดยที่มี อะไรนะเรียนบทนะครับร้องเป็นเรื่องราวเดียวกัน ต่อมานะครับ เพลงเกร็ดนะครับก็คือเป็นเพลงที่นำมาบรรเลงนะครับหรือขับร้องอิสระนะครับไม่จำเป็นต้องบรรเลงหรือขับร้องร่วมกับเพลงอื่นๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเพลงที่นะครับมีบท ร้องเนี่ยบรรยายเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะครับการชมความงามการอวยพรนะครับหรือเป็นคติสอนใจ เนาะ อ่าต่อมาส่วนที่สองคือเพลงบรรเลงนะครับ อันที่หนึ่งคือเพลงโหมโรงนักเรียนใช้บรรเลงนะครับเป็นเพลงแรกนะครับก่อนที่การบรรเลงเนี่ยหรือการแสดงเนี่ยจะเริ่ม นะครับต่อมาอันที่สองคือเพลงหน้าพาทย์นะครับเป็นเพลงที่ นะครับขั้นสูงนะครับที่ใช้บรรเลงในพระราชพิธีนะครับ เนาะต่อมาส่วนที่สามคือเพลงเรื่องเพลงเรื่องคือเป็นเพลงที่นำมาบรรเลงครับติดต่อกันโดยใช้บรรเลงประกอบพิธีต่างๆไม่มีการขับร้องนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อ่ะต่อมา เพลงหางเครื่องนักเรียนนะครับเพลงหางเครื่องในส่วนที่สี่นะ เพลงที่บรรเลงต่อท้ายนะครับเพลงใหญ่นะครับอาจจะมีสำเนียงเดียวกับเพลงใหญ่ ซึ่ง เพลงส่วนใหญ่เนี่ยมีทำนองสั้นนะครับ และก็มีจังหวะที่สนุกสนานนะ ต่อมาส่วนที่ห้าคือเพลงออกภาษานะครับเป็นเพลงที่มีสำเนียงภาษาเนี่ย นะครับที่บรรเลงติดต่อกันเนี่ยนะครับหลังจากการบรรเลงเพลงแม่จบ นะครับโดยมี ลักษณะเนี่ยคล้ายกับเพลงหางเครื่องต่างกันตรงที่ นะครับไม่นะครับไม่ได้บรรเลงเพียงสำเนียงใดสำเนียงหนึ่ง นะครับต่อมาเพลงลูกหมดนะครับเพลงเนี้ย คือเป็นเพลงที่นะครับมีทำนองสั้นจังหวะเร็ว นะครับแสดงว่าเพลงเนี้ยจะ บรรเลงนั้นเนี่ยจะจบลงแล้วนะครับประมาณนั้น เนอะ ก็นักเรียนไม่ต้องเครียดนะครับก็คือเอาง่ายนักเรียนก็จำไว้หลักๆเลยคือ เนี่ยเดี๋ยวครูย้อนกลับไปให้ดูก่อน นะครับ ตรงนี้เนาะเพลงไทยนักเรียนจำไว้เลยว่าเขาจะแบ่งออกนะครับเป็นสองประเภทคือเพลงขับร้องกับเพลงบรรเลง เนาะอีกส่วนหนึ่งส่วนเก่า ลักษณะของเพลงไทยนะครับก็คือ วรรคท่อนจับ แล้วก็ตัวแล้วก็เพลง ประมาณนั้นนะครับ อันอื่นๆเนี่ยที่มันลึกลงไปเนี่ยนักเรียน อย่างแต่ละเพลงเป็นยังไงยังไงเนี่ยนักเรียน ก็ครูเข้าใจว่ามันยากนะครับไม่เป็นไรเนาะ ต่อมาดูส่วนนี้นะครับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี นะครับครูก็จะย่อมาให้ให้นักเรียนเนี่ย ได้รู้นะครับคร่าวๆเนาะการบันทึกโน้ตก่อนนะครับนักเรียนคือเมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนจะเล่ามา เมื่อก่อนในสมัยรัชกาลที่ห้าได้นะครับก็คือมีการฝึกทหารใช่ไหม ให้เป็นแบบต่างประเทศนะครับแบบตะวันตก ก็มีการนำพลทหารที่เป็นแตรเดี่ยวพลแตรเดี่ยวเนี่ยเข้ามาบรรเลงด้วย นะครับมาเป่าแตรเดี่ยวใช่ไหมทีนี้ก็ ในการเล่นแตรเดี่ยวเนี่ยนักเรียน เขาก็จะมีการบันทึกโน้ตเอาไว้นะครับก็เป็น ว่าท่อนนี้เป็นยังไงเป่าแบบนี้ต้องทำยังไงนะครับเขาก็จะรู้กันหมดใช่ไหม แล้วก็มีการบันทึกโน้ตไว้ทีเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเราก็ไม่มีการบันทึกโน้ตใช่ไหม ก็คือมีแต่การจำอย่างเดียวนะครับก็จำเอาไว้แล้วก็สอนแบบสอนแบบจำนะครับจำไปเรื่อยๆเนาะทีนี้เป็นไงนักเรียนบางทีเนี่ยมันก็อาจจะผิดพลาดได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเพลงเนี่ยมันมีหลายเพลงใช่ไหมถ้าเราจำผิดพลาดอะไรบ้างมันก็มีบ้างนะครับคราวทีนี้คนไทยเนี่ยก็เลยเริ่ม เอาพลทหารแต่เดี่ยวเนี่ยมีการบันทึกโน้ตใช่ไหม เอามาเป็นตัวอย่างนะครับในการเริ่มทำโน้ตขึ้นมานะครับโดยที่ผู้พันเนี่ยก็เขียนจะเขียนโน้ตขึ้นมานะครับปรับปรุงกันไปปรับปรุงมาแล้วก็มาให้นักดนตรีเล่นนะครับเริ่มมีการสอนอ่านโน้ต เนาะทีนี้ก็เวลาเราเล่นเพลงไทยเนี่ย เวลามีโน้ตเนี่ยมันก็จะเล่นเป็นแบบแผนขึ้นนะครับเล่นได้ถูกต้อง นะครับประมาณนั้นนะครับทีนี้นักเรียนดู การบันทึกเพลงไทยก่อนนะครับบรรทัดที่ใช้ในการบันทึกโน้ตเนี่ย เรียนจำไว้เลยนะครับ ในหนึ่งบรรทัดนักเรียน เขาจะแบ่งโน้ตดนตรีไทยเนี่ยออกมาเป็นแปดห้องเท่าๆกัน นะครับโดยแต่ละห้องเนี่ยสามารถบันทึกโน้ตเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวเท่านั้น นะครับนักเรียน อ่านเรียนดู ด้านล่างก่อน นี่ สีส้มเข้มเนี่ยนักเรียนดูมันจะมีสี่ช่องใช่ไหม อันนี้เท่ากับหนึ่งห้องเพลง สีส้มอ่อนอีกสี่ห้อง รวมกันเป็นสองห้องเพลงแล้วสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งบรรทัดเนี่ย จะมีแปดห้องเท่านั้นนะ ถ้ามันเกินแปดห้องปุ๊บเป็นไงขึ้นบรรทัดใหม่ ประมาณนั้นนะครับก็ ห้ามเกินแปดห้องเพลงนะครับในหนึ่งบรรทัดเนาะและเขียนโน้ตก็เขียนได้สี่ตัวนะครับ ทีนี้เรียนดูสัญลักษณ์แทนตัว แทนเสียงตัวโน้ตของดนตรีไทยนะครับก็คือ ของไทยเนี่ยนะครับนักเรียนเราจะไม่นิยมบันทึกโน้ตลงในบรรทัดห้าเส้นกัน เหมือนโน้ตสากลนะครับเพราะว่า โน้ตไทยเนี่ยก็คือจะใช้เป็นตัวเลขแทน หรือไม่ก็เป็นตัวอักษรไทย นะครับก็เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ นะครับตอนหลัง อ่าข้ามไปก่อนนะครับทีนี้เรียนดูเครื่องหมายที่แสดงถึงการปฏิบัติซ้ำอ่ะอันนี้ครูลืมเขียนนะเนี่ยมันจะเป็นตัวเนี้ย นะครับการปฏิบัติซ้ำมันจะขีดลงมานะครับก็คือ เส้นหนาแบบนี้นักเรียนดูนะครับ เขียนทับนะครับเห็นไหม เขียนเส้นแบ่งห้องนะครับเพื่ออะไรนักเรียน เพื่อต้องการให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติทำนองนั้นเนี่ยซ้ำปกติปกติเนี่ยจะเขียนไว้ตอนตอนต้นนะครับแล้วก็ตอนท้ายนะ เพื่อเป็นไงนักเรียนเพื่อนักเรียนเล่นจบปุ๊บเนี่ยก็ย้อนมาตอนต้นอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเครื่องหมายเล่นซ้ำ แบบนี้เนาะ ต่อมาตัวที่สองคือเครื่องหมาย นะครับแบ่งพวกปฏิบัติ อันนี้มันเด้งมานี่นะครับขอไปด้วยนักเรียน โดย เครื่องหมายนี้นักเรียนจะเป็นเครื่องหมายที่ เขาเรียกว่าลูกล้อหรือลูกขัดนะครับก็คือแบ่งผู้เล่น นะครับเป็นสองพวกนะครับใช้เครื่องหมายแบบนี้นะ ที่เป็นตัวโยงแบบนี้นักเรียน นะครับ ก็จำไว้นะครับ ต่อมาส่วนที่สามคือเครื่องหมายแทนความยาวของจังหวะ ก็คือตัวนี้นะครับหรือตัวขีดแบบนี้ เป็นตัวขีดแบบนี้นะเรียน อ่ะไปอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะเรียนดูโน้ตดนตรีไทยก่อน ที่ครูบอกไว้นะครับจะแบ่งเป็นเจ็ดเสียงใช่ไหม แต่เดิมใช้ตัวเลขเหมือนกันนะครับก็ดู ตัวที่หนึ่งนะครับนี่ตัวที่หนึ่ง นะครับหรือคือเลขหนึ่งก็คือเท่ากับเสียงโดตัวที่สองเลขสองครับเท่ากับเร ตัวที่สามเลขสามเท่ากับมีนะครับตัวที่สี่คือ เท่ากับฟาตัวที่ห้าคือซอนนะครับหกคือลานะครับแล้วก็เจ็ดคือที ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรียนดูนะครับรูปแบบการบันทึกโน้ตเพลงไทย เนาะประมาณนี้นะครับโน้ตเพลงไทยเนี่ยปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียน แต่ในหนังสือเป็นแบบนี้เพื่อที่ให้เรียนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับก็คือเนี่ยเหมือนกันแปดห้องเพลงเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับประมาณนี้ เนาะคือห้ามเขียนห้ามเขียนเกินกว่านั้น ก็คือแต่ละห้องเนี่ยบันทึกโน้ตได้สี่ตัวเห็นไหม แต่ว่าในเนี้ยขอบันทึกไปตัวเดียวใช่ไหมครับคือตัวหลังสุดปุ๊บทีเนี้ยตัวข้างหน้าสามตัวที่เหลือเนี่ยก็ต้องใส่ขีดแบบนี้ขีดไปแบบเนี้ยขีด นะครับประมาณนั้นนะครับถ้า เนี่ยอย่างสี่ช่องเนี้ยเนี่ยถ้าเราไม่ใส่โน้ตเลยก็ได้ไหมก็ได้แต่ว่าเนี่ยต้องใส่ขีดแทน นะครับประมาณนั้น เนาะอ่าทีนี้นะครับตัวอย่าง นะครับการอ่านนะครับและการเขียนโน้ตไทย ประมาณนี้นักเรียนดูนะครับโน้ตโน้ตไทยเนี่ย นักเรียนดูมันจะมีจังหวะอยู่สองจังหวะนะครับคือจังหวะยก กับจังหวะตกนะครับลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้ คือจังหวะยกนะครับลูกศรชี้ลงคือจังหวะตก จังหวะยกคือจังหวะที่อะไรคือจังหวะที่เราตกมือเอ้ยจังหวะที่เรายกมือขึ้นอย่างนี้ง้างมือขึ้น นะครับจังหวะตกคือจังหวะที่เราตกมือลงแปะอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนที่หนึ่งเขาจะร้องงี้โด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 นะครับเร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 อึ๊บแล้วก็จังหวะยกคือมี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 แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นฟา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 ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นตกยกตกประมาณนี้นะครับ ต่อมาทีนี้ส่วนที่สองดูนะครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับเขาไม่ได้เขียนแบบทีแบบนี้ใช่ไหม เขาใส่ขีดไปสองขีดใส่โน้ตไปสองตัววิธีการร้องก็คือจังหวะยก โด โด เร เรนะครับมี มีฟาฟาประมาณนี้ นะครับโอเคเนาะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับสิ่งที่ควรจำอีกอย่างหนึ่งคือ จังหวะพื้นฐานของเพลงไทยเดิมนะครับที่นิยมบรรเลงกัน ทั่วไปนะครับก็จะมีอยู่สามจังหวะนะครับคือสามชั้น สองชั้นนะครับแล้วก็ชั้นเดียว นะครับสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวนะครับชั้นนะครับที่ช้าที่สุดคือสามชั้นนะครับ สองชั้นเนี่ยจะเป็นปานกลางนะครับแล้วก็นิยมเป็นที่นิยม นะครับเพราะว่าเหมาะกับงานต่างๆนะครับประกอบรำได้ด้วยประมาณนี้นะครับ คนไทยเราเนี่ยจึงนิยมนะครับจังหวะสองชั้น นะครับประมาณนั้นทีนี้มีตัวอย่างมาให้นะครับ นักเรียนดูอย่างเงี้ยโน้ตจังหวะยกจังหวะตกนะนักเรียนดู ทีเนี้ยจะมีชิงกับฉับเห็นไหม แบบนี้นะครับคือชิงแล้วก็ฉับ ชิงกับฉับเนี่ยเป็นภาษาของ ชิง นะครับก็คือให้บอกจังหวะเห็นไหมมันจะตีช้าหน่อยนักเรียนคือ ชิง ยก ตก ยก ตก ยก ตก ยก ฉับ ยกตกเห็นไหมวิธีการนับก็ประมาณนี้ ส่วนต่อมา จังหวะฉิ่งก็จะเริ่มถี่ขึ้นมานะครับเป็นจังหวะสองชั้นเนาะที่ครูบอกว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างนิยมนะครับเพราะว่ามันไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไป สามารถนำประกอบการแสดงการรำอะไรได้ นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน วิธีการนับคือ ยก ตก ยก ชิง ยก ตก ยกฉับยก ตกยกชิงนะครับยก ตก ยกแล้วก็ฉับ ประมาณนี้นะครับทีนี้จังหวะชั้นเดียวเนี่ยจะเป็นจังหวะที่เป็นไงเนี่ย เร็วที่สุดใช่ไหมหรือว่าไวที่สุดนะครับประมาณนี้ดูตัวอย่าง นะครับก็นี้ยกใช่ไหมก็คือยก ชิงยกฉับยกชิงยกฉับ เป็นไงแล้วก็ชิงเนี่ยก็จะตีถี่ขึ้น ตีเร็วขึ้นนะครับประมาณนั้น เนาะก็คือเอาง่ายๆนักเรียนชิงเนี่ย จะเป็นตัวที่กำหนดจังหวะนะครับเพลงไทยเลย นะครับเพราะฉะนั้นคนตีชิงก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับในวงดนตรีไทย เนาะทีนี้นักเรียนมาดูงานที่สอง นะครับ อ่ะ เมื่อคราวที่แล้วเรียนครูยกยกตัวอย่างเพื่อนคนหนึ่งนักเรียนคือตอบปัญหาเอ้ยตอบคำถามมาเนี่ยไม่รู้ว่าดูคลิปครูหรือเปล่านะครับก็คือ ครูถามว่าเทพเจ้าดนตรีไทยคนหนึ่งเนี่ย นะครับที่ คิดอะไรพินอะไรขึ้นมาเนี่ยเรียนคือใคร เพื่อนก็ตอบมาว่าเทพเจ้าอะไร ตอบมาว่าซุด นะครับอย่างนี้ครูตัดคะแนนนะนักเรียน นะครับพยายามดูคลิปให้จบก่อนนะครับแล้วก็ทำงาน นะครับไม่ใช่ตอบมาส่งๆนะครับเพราะว่าครูตัดคะแนนลงไปเนาะ อ่าได้ดูข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนคิดว่าการที่นะครับจับบรรเลงดนตรีไทยเนี่ยนะครับให้เพลงเนี่ยมีความไพเราะนั้นเนี่ย จะต้องมีองค์ประกอบใดเป็นสำคัญ นะครับข้อสองคือเสียงของดนตรีไทยเนี่ยเรียน มีทั้งหมดกี่เสียง นะครับก็คือที่พูดมาข้างต้นเลยนักเรียน ต่อมานะครับส่วนที่สามคือการบันทึกโน้ต ดนตรีไทยเนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ จำได้ไหมที่ครูเล่าไปเมื่อกี้นักเรียนก็ย่อๆมาหน่อย ที่พูดถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับที่นำทหารเนี่ยเข้ามา ฝึกแบบ ตะวันตกนะครับ เนาะทีนี้ส่วนที่สี่คือลักษณะของเพลงไทยนะครับจำแนกได้กี่ประเภท นะครับนักเรียนอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างเอาใหม่ส่วนที่สามนะครับนักเรียนส่วนที่สามเนี่ยจะมีนะครับนักเรียนอยู่ในหน้าที่สิบห้า นักเรียนไปดูในนั้นก็ได้นะครับ เนาะจะเป็นประวัตินะครับว่าโน้ตไทยเนี่ยมันเริ่มมายังไงนะครับถ้านักเรียนฟังที่ครูเล่าเนี่ยไม่ทันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เปิดเทอมหรือเปล่านะครับถ้าเปิดเทอมก็ มาเจอกันนะครับที่โรงเรียนเนาะ ทีนี้ก็ ช่วงนี้นะครับนักเรียน โควิดก็ดีขึ้นแล้วนะครับก็ แต่ว่านักเรียนก็พยายามรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเป็นไงตอนนี้น้ำท่วมนะครับก็ นะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคน นะครับเจอกันในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ